สวัสดีค่ะ Money Channel คลิปนี้จะมาสอนการใส่โค้ดรับเงินฟรีอยู่ที่ 300 บาท ซึ่งยอดเงิน 300 นี้ได้ฟรีไม่ต้องลงทุนแล้วก็ไม่มีค่าคอมจากการแนะนำเพื่อนใดๆทั้งสิ้น เงิน 300 ที่ได้วันนี้นะคะ ได้มาจากเว็บนี้นะคะ Life Point ค่าคอมไม่มี ไม่ต้องแนะนำเพื่อน เพียงแค่เราทำการกดสมัครสมาชิกแล้วก็รอทำแบบสอบถาม สะสมยอดให้ได้ยอดขั้นต่ำอยู่ที่ 1,100 คะแนน และเงินเข้า True Money Wallet อยู่ที่ 100 บาท การแลกก็แลกไม่ยาก ส่วนการรับเงินยิ่งไม่ยากใหญ่เลย ก็ดูคลิปนี้นะคะ แต่ถ้าเรายังข้องใจว่าเฮ้ยมันได้จริงไหมก็สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ แต่ขอยืนยันนะคะว่า ตัวนี้จ่ายจริง 100% มา เดี๋ยวพาไปดูวิธีการรับเงินฟรีกันนะคะ ในการรับเงินฟรีของ Life Point นะคะ คือเราแลกของรางวัลเสร็จใช่ไหม เดี๋ยวเขาจะมีอีเมลยืนยันการแลกของรางวัลมาให้เรา หลังจากนั้นเราก็จะรอไม่เกิน 7 วันทำการ เดี๋ยวเขาก็จะส่งเขาเรียกอะไร ส่งอีเมลมาหาเราอีกอันนึง ซึ่งอันนี้คือหน้าตาของอีเมลที่เขาแจ้งว่าเราสามารถได้รับของรางวัลแล้วก็คือตรงนี้ บัตรของขวัญอิเล็กทรอนิกส์ True Money Wallet ของคุณมาถึงแล้ว นี่ True Money Wallet อันนี้คือหมายเลขคำสั่งซื้อ อันนี้คือจำนวนเงินที่เราสามารถได้วันนี้ก็คือ 300 บาท วิธีการต่อไปก็เลื่อนลงมาด้านล่าง ที่เขาเขียนว่ารับบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์ เราก็กดเข้าไป พอเรากดเข้ามาเสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ นี่ True Money Wallet 300 บาท จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ ขั้นตอนถัดไปก็คือตรงนี้ ข้างล่าง แต่ก่อนที่จะไปดูขั้นตอนถัดไปก็ให้เราอ่านตรงนี้นิดนึงนะคะว่าเวลาหรือรายละเอียดเพิ่มเติมหรือเงื่อนไขเพิ่มเติมของเขามีอะไรบ้าง นี่ประมาณนี้นะ ส่วนการรับรางวัลก็คือตรงนี้สีฟ้าๆที่เขาเขียนว่าโปรดคลิกเพื่อดูของขวัญของคุณ ในหน้านี้ก็จะเป็นหน้าการรับเงินอยู่ที่ 300 บาท วิธีการรับก็คือให้เรากดที่คำว่าเติมเงินตรงนี้ได้เลย นี่เติมเงิน เราก็กดเข้าไป พอเรากดที่เติมเงินเสร็จเขาจะให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไป ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบนะคะ เบอร์ที่ 1 กับเบอร์ที่ 2 จะต้องเป็นเบอร์เดียวกัน เสร็จแล้วกดที่คำว่าเติมเงินได้เลย Top up pending เติมเงินสำเร็จ แล้วตอนนี้ในแอป True Money Wallet ก็มียอดเข้ามาแล้วนะคะ อยู่ที่ 300 บาท เดี๋ยวพามาดูในแอป True Money Wallet นะคะ รายการอยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ Media Center Direct Top Up 300 บาทไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้น การรับเงินฟรีก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ได้จริง ได้จริงไม่ต้องลงทุน ไม่มีค่าคอมจากการแนะนำเพื่อนใดๆทั้งสิ้น เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่แนะนำนะคะ อันนี้นุชบอกเลยว่าแนะนำ คือ ถ้าคนที่เพิ่งเริ่มหาเงินออนไลน์ใหม่ๆอ่ะ แนะนำให้ทำแบบสอบถามดีกว่า เพราะว่าแบบสอบถามค่อนข้างที่จะตอบโจทย์คนที่ไม่มีเพื่อนมากที่สุด ก็ทำเองถอนเองไม่ต้องแนะนำเพื่อนก็ถอนได้นะคะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องขยันทำแบบสอบถามนิดนึงนะคะ ใครที่สนใจก็กดสมัครได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิป อันนี้เติมให้ดูแล้วนะคะว่ามันได้รับเงินจริงๆ ใครที่ชอบก็ ฝากกดติดตามไว้ ใครไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปได้ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการสอนการรับเงินฟรีจาก Life Point ใครชอบก็ฝากกดติดตามไว้นิดนึงนะคะ